ออกมาสุกเตียเด้
ครับ
จ้ะ
โอ
อัน้ เมื่อยายหงเพิ่นสิอยู่นำตลอดเพิ่นสิจับได้เบิด
ครับผมพอดีโอ้
จ้า ไปไสว่าถ้าเฮาสั่งหยัง
อืม
ซักเสื้อซักแพรจังซี่คันเฮาบอกเพิ่นมาเพิ่นก็มา
ครับ
อืม
ซัก เพิ่นก็ได้บัดนี้
โอ
มา
้
อ่า
ซักจังซี่กลับไปเพิ่นก็ถูกเลข
อื
เฮ็ดจังได๋เพิ่นก็ถูก
อืม
ม
งั้นผัวเพิ่นถูกบ่แม่นน้อยๆเด้ค่ะ
อ่า
โอ้
ถูก61เพราะว่าเพิ่นทุ่มมัน
อืม
จุดธูปเด้ค่ะ <laughs> เออ
โอ้เลขธูป อืม
กับผู้ชายคนหนึ่งไปเฮ็ดรถข่อยนั่นล่ะ
อืม
อืม
จ้ะ
นี่เจ้าแม่ว่ายืนกวมไว้อยู่
อืม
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 ขาสองขายืนกวมไว้
อืม
เออ
ว่าซั่นเด้ป้ายทะยืนกวมรถนะ
ครับ ยืนกวมรถ
ยืนกวม
กันรถไว้บ่ให้รถแล่น
อ่า
จ้า
ออก
อืม
เต็มๆนะพี่น้อง
ครับผม
โอ้
อืม ออกเลขรถเต็ม
แต่ว่างวดนี้เจ้าแม่บ่ทันได้ฝันหยัง
ๆ
บ่ทันได้ฝันแต่ว่าเจ้าแม่สิมักเลข 8สิมักเลข8
ฮะ เอ้า
อ๋อ
มันแต่ได้เจ้าสิ
เพราะว่ามันไข่มดแดงมันมี8ไหมคะ
เอามดแดงไข่มดแดงมาใส่
ฉันไปหักฉันฝันเมื่อคืนนี่
โอ้
ฝันว่าขึ้นภูน่ะ ขึ้นภูไปหลายๆคนนั่นลงมา แล้วมาแล้วมัน เขาเลยว่าเจ้าแม่คือว่าให้เลขคนถือแท้ให้เลขถือเบิดทุกคน
อืม
อุ้ยมาเอาน้ำข่อยเด้องวดรุ่นข่อยว่าจั่งซี้เขาบอกเขานั่น
อืม อืม
โอ้
บอกในความฝันนั่น
ครับ
บอกคนอยู่ผู้
จ้าบอก
อยู่บนผู้
มันสิเป็นโคกผีสายเด้อจ้า
ใส่
ยังมองข่อยฝัน
ตี
มีเฮียนคนพร้อม
โอ
มองข่อยฝันเห็นเมื่อคืนสิเป็นโคกผีสาย
้
โอ้
โอ
บ้าน้เก่าพูนอยู่พุ่น
โอ
เขาจะเอาไปถิ่มพุ่น
้ ครับผม
ฉันสิลงมาโคกผีสาย เขาเลยว่าเจ้าแม่น
อืม
คือบอกเลขคิวแท้
เออ
ฉันได้วางถึงแปลน้ำฉันเรื่องวันนี้ บอกเขา
คนบนผู้ถาม
จ้า
อืม
ซุ่มบรรดาหรือแม่นผีนั่นล่ะคนนั้นรู้จัก
เออเออเออ
มันเป็นเฮียนไกลๆกันเฮียนไกลๆกัน
ครับผม
บ้านอยู่ในป่า
อืม
เอาเป็นเฮียนเป็นบ้านเบิดแล้วตัวนี้ก็เลยวางสิ
อืม
บ้านก็เลยย่างมากก็เลยพอหั่งมาแดงนั่นล่ะ
โอ้
ก็เลยหักเอามือหักจังซี่ หั่งมน ฉันตีแล้วสิเป็นเลขศูนย์นี่
ฮะ
หั่งมัน
ห้างมดแดงห้างม่วนๆกลมๆบ่แตก
มนเฮ็ดจังไดก็บ่แตก เจ้าแม่ เลยเอามือหักจังซี่ แล้วมาบีใส่กับกู นั่นเลยมีฮอดป่า
เอาห้างมดแดง
จ้ะ
มีปลาพร้อม
เต็มกับกูทั้งไข่มดแดงทั้งป่า
โอ้ เอ้า อ้าว
<laughs>
มือบิด เนี่ย
เมื่อสีออกจังซี่
อ่า
สีกวักคือ สีกวักใส่กับคู
อ่า ใส่คูน้ำ
กะคูว่าแม่นกะคูน้อยๆ กะคูเพิ่นแม่นกะคูวาดเด้สีเหลืองๆนั่น
อืม อ่า
เต็มหม้อกอกจะว่าล้น
อันคือซานเจียวไข่อยู่ในห้างออก
จ้า
ปลาก็มีอยู่ในหันบาดนี่
ปลาก็อยู่นี่หั่นอุ้ยข่อยเลยว่าสิไปกินจังไดกินทั้งปลาทั้งไข่มดแดง
เอา ที่
ในความฝันฉัน
โอ้
อ้าวคือฝันแปลกๆวันนี้คือฝันเห็น ทั้งปลาทั้งไข่มดแดง
เนี่ย เอา
จะว่าเลี้ยกับครูไหมคะ
คู ห่วยปลาก็สิมีแปดคือว่านั่นแหล้ว คู่ก็สิบ่ศูนย์บ่เจ้าแม่
ซุมแม่ยิ่งไปเอ็น น้ำก็มีซุมเก่าอยู่ซุมนั้นเขาเคยถือนำเด้
อ่า
คันฝันว่าไปจังซี่เขาสิถือนำ
เอ้
จ้ะ การลงเลขการฮอดมือลงนั่นเขาสิถือ
โอ้เอาก็สิบ่ไข่มดแดงก็สิบ่ศูนย์ปลาก็สิบ่แปดอยู่บ่
เจ้าแม่สิตี
อ่า
เจ้าแม่ตีไว้
อ่านี่
850จ้ะ
โอ้ คือเจ้าแม่มัก ส่วนตัวอยู่ในใจเลยเนี่ย
เจ้าแม่สิตีไว้
อืมอืมอืม
เจ้าแม่สิหักจังซี่นี่หัก
มือหัก
หักข้างมันลงมาบ่ได้แง่
อืม
มือเจ้าแม่ก็สิเป็นห้า
ห้า
บัดนี้ปลาอยู่ในหั้นก็สิเป็นแปด
อ่า580
850 0จ้ะ
850 โอ้ โอ้แง่ห้างมดแดง
บ่ได้แง่
โอ้อันบิดหักเอา
หัก จ้ะ
บ่ได้ซัว
จ้ะ
คือหักงานที่มันเฮ็ดอันทางใส่นั่นเอามาจุ่มลงน้ำ
จ้ะ
โอ้ แต่ว่าอยู่ในหันมีป่าพร้อม
นี่ปลาในคุ
เต็มคุหม้อกอก
เทิงไข่มดแดง
ปาดโท
เทิงปลา
โอ้เอา
ปลาก็ตาย
ปลากระตายพร้อม
จ้ะ
ว่ามันสิตายจะแม่มันอยู่ในห้างมันบ่กินน้ำเนาะ <laughs> เออ
ปลาอยู่ในกระคุก็ตาย
มันอยู่เทิงงาไม้พุ่นเนาะมันขึ้นไปได้ไหน โอ
พอแต่เจ้าแม่ลงมาแล้วมีคนย่างมา
้ อ่ะ
ย่างมามาถามว่าเจ้าแม่ อันเลขเจ้าแม่คือเข้าแท้คือสินี่แท้ไปนำฉันเด้องวดนี้ก็เลยว่า
อ่า แล้วบอกเพิ่น
บอกเพิ่น มาฉันเด้อ
อืม
ในความฝันนั่น
ครับผม
คืองวดนั่นล่ะคืองวดฉันฝันว่ามีเขาทั้งบนทั้งล่างเขาไป
อ่า
เฮ็ดโดดจังซี่ ฉันเลยว่าไปเอาเลข
อ่า อ่า
บอกเขานั่น บัดนี้ฉันก็เลย
โอ้
ว่า แปลเลข ทางพุ่นล่ะทางบ้านหนองไฮพุ่น
อ่า
ขี่รถคันมันออกนั่นล่ะ
อ่าครับนั่น 79
มันก็เลยออก 7919นั่นมันออกทั้ง
อืม
บนทั้งล่าง งวดนี้ฉันหาข้างมดแดงลงเขาว่า เจ้าแม่สิไปเอาเลขนำเด้อคือว่าเลขแม่นแท้ เลขเจ้าแม่เขาคักแท้
อ่า อ่า
เริ่มเขามาคักแล้วตัวนี้เขาเว้ากันไหมคะ
โอ้ โอ้เขาเจ้า
ผู้ชาย
โสกัน
ผู้ชายเด้ค่ะ6คน
อ๋อ โอ้
ผู้ชาย6คนข่อยก็เป็นย้านผู้ชายซุมนั้น
อืม
อืม
เขาเป็นตาย้านเขานั่งอ้อมกันเป็นวงอยู่
อ
เออื
ม
เฮียนก็เป็นเฮียนห่างๆโบราณเด้
อืม
เขาสิมานอนอยู่ตีนภู
โอ้
สิเป็นครอบครัวเลยแต่ว่ามีแต่ผู้ชาย
อ๋อ
6คนนั่งเฮียงกันเลย
เขาว่าอัน ว่าเจ้าแม่ให้เลขแม่นเขาเลยอยากได้เลขนำ
จ้าก็เลยว่า
เออ
เขาโศกันว่าคือว่าเจ้าให้เลขแม่นแท้
อืม
เออ
ซุ่มสิแม่นซุ่มผีล่ะเพราะว่า
ครับผม
หม่องหันหม่องฝันเจ้ามันเป็นกกพิธาเก่า
อ
อ๋อื
ม
เฮียนคนก็ห่างๆกัน
อืม
โอ้เป็นเรือนห่างๆกัน
โอ้
จ้าแต่ว่า
อื ม
เป็น
จะมีเอาพระไปนำก็จะมีว่าสิเปียดอยู่เทิง
อ่า
อ๋อ
บ้านนี้บ้านแม่นหลวงปู่ได้พระไปนำ
อืม
พระหนุ่มๆอยู่
เอาบ่
ครับ
บ้านเจ้าแม่บ่ให้พระลงมาจากเทิงกุฏนั่น
เออ
จะอยู่เทิงหันล่ะ พระนั่น
อืม
ก็สิลงไป พระบ่ลงมานำข่อยเด้
อืม
อ๋อ
พระสิเทิง
อืม
พระที่อยู่เทิงภูเลย
กุฏเลย อยู่เทิงเฮียนอยู่เทิงเฮียนเลย
ครับผมอืม
อ่า
แต่ก็สิว่า8 085 058นี่ก็สิตีพระ
โอ้โตอันเจ้าแม่มักอยู่ในใจ
จ้า
อ่า
เพราะว่ามันมีพระไปนำไหมจ้ะ
อ่า
อ๋อ
พระหนุ่มๆอยู่
อ่า
บ้านนี้ฉันมาให้พระลงมานำฉันสิลงมาบอกกับซุ่มคนนั่น
อ่า
ครับ
อ่า
อันมาแต่ฉันผู้เดียว
อืม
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 คนที่เว้านำอันนี้แต่คนตายไปแล้ว ในความฝัน
อ๋อ
โอ้คนเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ว่าในความฝันก็ฮู้จักอยู่เด้
เออ
ว่าซุมนั้นตายไปแล้ว
โอ้ อืม
เป็น เป็นบ้านหลังเก่าๆบ้านโบราณบ่
จ้าบ้านโบราณ
เรือนเหย้าเรือนสูงๆเราน่ะ
อืม
จ้าเฮียนสูงๆเดี๋ยวไป
อืม
อืม
ทางไหนไกลๆเฮียนหลังที่
ครับ
บัดทีกันเด้
เจ้าแม่ได้ขึ้นไปเทิงภูบ่เถาะ
จ้าแม่ลงมาจากทั้งผู้
โอ้ลงมาจักไปหยังคือได้ลงมา
พากันไปเอาหน่อไม้ไปนะ
อืม
ไปเอาหน่อไม้เลยลงมา
อืม
ลงมาแล้วเล็บมาพ้อหมู่บ้านแต่กี้บ่มี
โอ
โอ้
้
ในความฝันนั่น
ครับบ่มีหมู่บ้านคน
ลงมา จ้ามาเลยมาเห็น
อืม
อืม
อันเต็มผู้ห้างน้อยอยู่บ้านคน
เออ โอ้
เขาเลยผู้ชายซุมนั้นได้นั่ง
ครับ
หกคนนั่นนั่งอ้อมเฮียนอยู่
เออ
พากันผิงไฟอยู่
อืม
เลยถามข่อย
อืม
เจ้าแม่เจ้าแม่เลขเจ้าแม่คือเขาคักแท้
เออ
อัน ข่อยเลยว่าแปลน้ำข่อยได้งวดนี้ข่อยเลยว่า
โอ้บอกเขาเจ้ามาเอาอยู่
บอกเขามา เขาสิมาได้บัดตะเบิ่งเด้อ
อืม ครับซุมผีน่ะ
โอ
ซุ่ม้นั่นสิมา
โอ้เขาจะมาเอาเด็ก
ขอยว่า อัน ซุ่มอาจารย์นั่นเพิ่นสิเอาข่อยไป
เออ
อืม
เอาข่อยค่ายข่อยไปใส่เอาวิญญาณข่อยไปใส่
เออ
กับ
อืม
ผู้รูปกับนั่นแหมเพิ่นสิเอาไป
อืม
อืม
สวดมัดกันแหม
อ
เออ
ข่อยสิ
ืม
สามารถรู้จักได้เบิดไหมจ๊ะ
เออ
อืม
อืม
ไปเอิ้นเพิ่นมานำ
อืม
ไปเอิ้นเพิ่นมาซอย
ครับ
อืม
จ้ะ
โอ้ต้องไปเอิ้นเพิ่นมาซอย อืมเอิ้นปู่บ่มาซอย
เอิ้นซุมนั้นมาซอยซุมข่อยฝันเมื่อคืน
อืม
โอ้ซุมผีซั่น
เออซุมเคยได้ยินว่าอั่น
อืม
เลขแกแม่ข่าวดีแท้แนวกินก็บ่อึดบ่อยากเพิ่นว่า
โอ
โอ้
ฉันเลยว่าไป้เด้อฉันเลยว่าจั่งซี้
อืม
แล้วส่วน
ไปเด้อเพิ่น
อืม
ฉันบอกเขาน่ะ
ครับ
อ่า
แต่ว่ามีแต่ผี
โอ
มีแต่ซุมตาย้ไปแล้ว
อืม ครับ
นั่นซุมเว้านำ
อืม
ครับผม
แต่เจ้าแม่ก็รู้อยู่ว่าอั่น
ในความฝันรู้อยู่
อ
ครับอืม
รู้ว่าเป็นผีอยู่
ืม
ครับผมอืม
อืม
เจ้าแม่ก็เลยว่าฝันดีอยู่มื้อนี้
อืม อ
อืมื
มเอาพี่น้องเนาะส่วน
ฝันว่าไข่มดแดง แกมกันกับปลานั่นแหละครับ
เออไข่ไข่มดแดง
อืม
เทิงเอาพระไปนำนั่นล่ะ
เออ
ก็เลยว่ามันสิมีแปด
อืม เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
อืม
FC ครับผม
แห่งว่า
อืม
อืม พระเพิ่นก็ขึ้นไปนำ
อ่า
พาไปนำแต่ว่าบ่เอาพระลงมา
อ๋อบ่
อืม
มันสิเป็นข้างบน
โอ้บ่
แปด แปดสิอยู่บนนี่ครับ
อ
โอ้
ื
ไม่พระลงมาจากหัน
ม
ครับอืม
เจ้าอยู่หันเด้อเจ้าห้ามลงมา
อืม
โอ
อื้ม
บอกให้เพิ่นอยู่เทิงภูอะ
บอกเพิ่นอยู่เทิงกุฏ
เอา
โอ้เทิงกุฏ
ผมเนาะ
อืมครับผมอืม
กุฏก็เป็นกุฏบ่คือเฮา
อืม
เออ
เป็นกุฏคือจั่ง บ่แม่นคือเมียงเฮาดอก
โอ
อืม้
คุณเรื่องผู้
จ้ะ
อืม
อ่า
มันไม่ใช่ห่วงกันเลยว่าฝัน
อืม
อ่า
เอ้ามันคือฉันตีไว้แท้
โอ้ครับผม
เออ
อายุหลานฉันน่ะ
เออ
อืม
ฉันก็ว่าฉันตีไว้
ตามนั้นเออ
ครับผมอืม
50ฉันตีไว้
อ่า
อื
อ่
ม
850ฉันสิตีไว้จังซั่นเด้
า
เออ
อืม
เพราะว่าฝันที่จริงแล้วเจ้าแม่ฝันต่องวดแล้ว
อืม อืมอ่าตาม
แต่ว่าบ่ทันเว้าซื่อ
อืม
อันปู่บ่ทันมาลงเพิ่น